สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการจ่ายค่าไฟฟ้ากับระบบ SFpays นะครับ เริ่มจากให้เราเข้าไปที่ระบบสมาชิกนะครับ เอส เอฟ โบนัส ดอท คอม แล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ username password กรอกตัวเลขที่เห็น ก็กดปุ่มล็อกอินนะครับ เวลาเราจะทำรายการจ่ายบิลหรือว่าเติมเงินต่างๆเนี่ย มันจะใช้เงินใน e-wallet แล้วก็เรากดขอรหัส โอ ที พี ก่อน คลิกหนึ่งครั้งจะมีรหัสส่งมาทางมือถือนะครับ ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ไปกดชำระใบแจ้งหนี้ ผมจะจ่ายค่าไฟฟ้า ตรงนี้ก็มาเลือกประเภทเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า สิบสอง หลักนะครับ ตรงนี้จะเริ่มที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้า สาม หก ตรงนี้ถ้าจะจ่ายให้ลูกค้านะครับ เราก็กดรับใบเสร็จ แล้วก็ใส่เบอร์ลูกค้าไปได้เลยนะครับ กรอกจำนวนเงิน ตามใบเสร็จเลยนะครับ สองร้อยสองจุดเจ็ดศูนย์ กดยืนยัน อ่า แล้วก็มันจะมาหน้ายืนยันนะครับ ตรวจสอบอีกครั้งให้เรียบร้อย ว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ก็ให้เอารหัส โอ ที พี มากรอก ก็กดยืนยันนะครับ ทำรายการสำเร็จ จากนั้นเรากด back แล้วก็กลับไปดูในประวัติการใช้บริการนะครับ ประวัติการชำระใบแจ้งหนี้ออนไลน์ เราจะเห็นสถานะตรงนี้นะครับ เป็นกำลังดำเนินการ ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่าสำเร็จนะครับ สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาไม่นานเลย สนใจสมัครระบบเจ๋งๆแบบนี้นะครับ ก็ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท EkStepZa Team ดอท คอม สมัครมากับพวกเราได้นะครับ ทีมงานออนไลน์อันดับหนึ่งนะครับ เรามีระบบสอนคุณทำเงินจากที่บ้าน ที่ work ที่สุดสอนงานจนเป็นนะครับ